สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกคนนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยนะคะวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนคำนวณค่ะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ เราไปดูวันที่หนึ่งมิถุนายนก่อนนะคะพี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ หนึ่งมิถุนายนนะคะพี่น้องคะจะให้เด่นเฉพาะกิจหกและห้านะคะเด่นพิเศษหกและห้านะคะเด่นปกติสามและสองเด่น วี ไอ พี หกและห้าเด่นรวมเจ็ดและหกนะคะวันนี้เลขเบิ้ลไม่เข้านะคะพี่น้องคะ พรุ่งนี้น่าจะมานะคะบัตรที่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะเฉพาะกิจนะคะบนมาเจ็ดหนึ่งแปดล่างศูนย์สี่นะคะมาเข้าเจ็ดของเด่นรวมนะคะ พิเศษนะคะบนมาห้าสองห้าล่างสองเจ็ดนะคะพี่น้องห้ามาสองเด้งนะคะพี่น้องแล้วก็เข้าคู่สองห้าห้าสองนะคะ แล้วก็มาเข้าเจ็ดเด่นรวมนะคะพี่น้องค่ะ เด่นปกตินะคะบนมาเก้าหนึ่งแปดล่างสองเก้าค่ะ เข้าสองค่ะพี่น้อง เด่น วี ไอ พี นะคะใจหกและห้าบนมาหนึ่งสี่หนึ่งล่างแปดสี่นะคะเข้าคู่สี่แปดแล้วก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะคะพี่น้องค่ะสี่แปดแปดสี่นะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะวันนี้หกไม่มานะคะพี่น้องหกไม่มาสักน้อยเลยนะคะมาแต่เจ็ดนะคะสำหรับวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ ค่ะมาต่อวันที่สองมิถุนาค่ะ สองมิถุนายนนะคะใจก็เอาผลการออกรางวัลหนึ่งมิถุนามาคำนวณเหมือนเดิมนะคะสี่ตัวบนค่ะปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติหนึ่งเก้าหนึ่งแปดพิเศษศูนย์ห้าสองห้า วี ไอ พี ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกเก้าบวกหนึ่งบวกแปดบวกห้าบวกสองบวกห้าบวกหนึ่งบวกสี่บวกหนึ่งนะคะพี่น้องคะได้สามสิบเจ็ดนะคะ สามสิบเจ็ดลบหนึ่งนะคะพี่น้องได้สามสิบหกนะคะบวกหนึ่งได้สามสิบแปดนะคะ ใจจะจับสองตัวเหมือนเดิมนะคะถ้าใครอยากได้สามตัววันนี้เอาสามมาด้วยนะคะพี่น้อง บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะพี่น้องเลขหน้านะคะ หกหนึ่งถึงหกเก้านะคะหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านะคะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าค่ะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะแปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะคะพี่น้อง หกหนึ่งถึงหกเก้านะคะใจมากหกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ หกหนึ่งนะคะหกสามหกสามสามหกนะคะหกห้า หกเจ็ดเจ็ดหกข้างล่างนะคะหกแปดค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องเจ็ดสองค่ะเจ็ดสามสามเจ็ดนะคะ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปดเจ็ดเก้านะคะวันนี้ทำไมเจ็ดรัวนะคะแอดมินชอบเลขเจ็ดนะคะพี่น้องค่ะ ใจมากเลขเจ็ดเนาะค่ะฮานอยวันที่สองมิถุนายนนะคะ แปดหนึ่งถึงแปดเก้านะคะพี่น้องค่ะแปดหนึ่งค่ะ แปดสามสามแปดนะคะแปดสี่สี่แปดนะคะแปดห้า แปดหกหกแปดแปดเจ็ดเจ็ดแปดด้านบนนะคะพี่น้องค่ะแปดเก้านะคะสถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะพี่น้องคะ วันนี้นะคะมีความน่าจะเป็นที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะพี่น้องแต่ใจก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรนะคะเดี๋ยวจะบอกว่า ความน่าจะเป็นที่จะมาจะเบิ้ลเนี่ยนอยไหนนะคะพี่น้องคะ เด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่ห้าและสี่ค่ะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะพี่น้องคะค่อยพิจารณาคู่ด้านบนนะคะบางวันก็เข้าดีนะคะพี่น้องบางวันก็หลุดนะคะ เด่นพิเศษนะคะหนึ่งและศูนย์ค่ะ เด่นปกตินะคะเจ็ดและหก เด่น วี ไอ พี นะคะพี่น้อง ห้าและสี่นะคะ ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะก็คือนอยเฉพาะกิจกับนอย วี ไอ พี นะคะแต่ใจก็ไม่รู้ว่าจะเบิ้ลอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เด่นรวมนะคะเด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยฮานอยวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะอยู่ที่หนึ่งและสี่ค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนนะคะจับใหม่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องห้าสามารถจับกับอะไรได้บ้างนะคะ ห้าหนึ่งค่ะห้าสี่นะคะ ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าหก สี่ก็เหมือนกันนะคะพี่น้องสี่หนึ่งค่ะสี่ห้า สี่ศูนย์สี่เจ็ดสี่หกนะคะจับได้เลยนะคะพี่น้องแล้วแต่มักเด้อค่ะชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะ ทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ